สวัสดีครับทุกคน แซมเองนะครับผม คลิปนี้แซมจะมาแนะนำรถที่จอดอยู่ที่แสมขาวบ้างนะครับรถนี้แซมยังไม่เคยมาแนะนำยังไม่เคยมารีวิวเลยนะครับ เป็นตัว Toyota Revo ตัว Smart Cab สองจุดสี่ ตัว E นะครับผม เป็นแบบมีหลังคา แครี่บอย เสมอเก๋ง รถปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับผม สองจุดสี่ อี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เกียร์ธรรมดาตัวเตี้ยนะครับผม รถนี้มีอยู่จะมีอยู่ราวๆ แปดถึงสิบ คันได้นะครับ เลขไมล์จะ หนึ่งแสน ขึ้นทุกคันเลยนะครับ จะราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาททุกคันนะครับผม มาเดี๋ยวแซมพามาดูเลขทะเบียนแล้วก็เลขไมล์กันทีละคันนะครับผม มาดูด้านหน้าคันนี้ก่อน ทะเบียน แปดสองแปดหก นะ สองจุดสี่ อี เนี่ยกระจังหน้าตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ ถ้าเป็นปี สิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับ อันนี้หน้าใหม่แล้วนะครับ เป็นแม็กขอบ สิบห้า นิ้ว อ่าไม่ใช่ครับ ขอบ สิบหก นิ้วนะครับ จะเป็นลายแบบนี้นะครับผม นี่จะเป็นแบบหลังคาเสมอเก๋งนะ แครี่บอย เสมอเก๋งนะครับผม อ่า เดี๋ยวภาพกว้างๆก่อน อ่า จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ดูภายในนะครับ ภายในก็จะเป็นในส่วนของเบาะผ้านะครับผม เบาะผ้าเกียร์ธรรมดา หก สปีด อ่า มันมัวนิดนึง นี่ครับ หก สปีดนะครับผม เหมือนเดิมครับ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม นะครับผม นี่ก็เป็น Smart Cab เปิดได้นะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคันจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะ เดี๋ยวไล่มาดูทีละคันส่วนของเลขไมล์กันหน่อยนะครับ เลขไมล์แท้เลขเลขไมล์จริงแน่นอนนะครับผม มาทะเบียนคันนี้ แปดสองแปดหก นะ มาดูทีละคันเลย จะมีอยู่ประมาณ แปดถึงสิบ คันนะครับ ที่แซมจะมาให้ลูกค้าดู อ่า นิดหนึ่ง อย่างคันนี้ก็เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม มาถัดมา โอ้ทะเบียนนี้สวยครับ ทะเบียน ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับผม มา อ่า อย่างคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น คือภายในคันนี้สวยสะอาดนะ คันนี้สวยดีภายในนะครับ โอ้ทะเบียนก็สวยนะครับ เลขไมล์ก็ไม่มากจนเกินไปนะครับผม หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับผม มา ถัดมาเป็นทะเบียน หนึ่งสองสามสี่ นะครับ เป็นปี สองพันสิบแปด ทุกคันนะครับผม รถเดียวกันทั้งหมด มา อ๋อ คันนี้ไมล์แสนห้านะครับ คันนี้ถ้าไมล์แสนห้าเนี่ยจะอยู่ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมจะถูกลงมา สองหมื่น ต่อไปทะเบียนนี้ครับ แปดสองแปดหนึ่ง คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ที่ใช้ไปนะครับราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ต่อไปทะเบียนนี้ครับกทนี้ หนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม มาหมดไปแถวแรกละเหลืออีกประมาณ สี่ถึงห้า คันนะเดี๋ยวมาทีละคันเลยนะเดี๋ยวแซมไปเดิน ต้นต้นแถวก่อนนะครับผม เป็นแคปเตี้ยนะครับมา เริ่มจาก คันนี้ นะครับกทแปดสองเก้าแปดนะครับผม เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรที่ใช้ไปสามหกเก้านะครับราคาสามหกเก้า แปดสามศูนย์สาม โอ้คันนี้แสนแปดสั่งแสนแปดหมื่นแปดพันก็ราคาสามแสนหกหมื่นเก้านะ ต่อไปกทนี้ครับแปดสามศูนย์หก คันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับผมก็ราคาสามแปดเก้า มาต่อมาทะเบียนสวยครับคันนี้ สองพัน ครับ สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ เลขไมล์จะสวยไหม โอ้เลขไมล์สวยงามครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรที่ใช้ไป สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันสุดท้าย แปดสามศูนย์เก้า นะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ก็อยู่ประมาณนี้นะครับเป็นตัว แคป สมาร์ทแคปเตี้ยเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับผมปี สิบแปด สองจุดสี่ อี นะครับผม ก็มีอยู่ราวๆแปดคัน แปด หรือ สิบ คันนะครับผมก็ลูกค้าถูกใจกทไหนเนี่ย ก็บอกแซมได้เลยนะครับเดี๋ยวแซมจะถ่ายรูปให้หรือลูกค้าจะเข้ามาดูรถก็ได้ นะครับแจ้งแซมล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันรถนี้จะจอดอยู่ที่โกดังแสมขาวนะครับผม ลานโล่งๆเลยนะครับ นี่ลานโล่งๆเลยนะครับผม จะเข้ามาบอกแซมล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันนะครับ เตรียมร่ม เตรียมหมวก เตรียมเสื้อแขนยาวมาด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นลานโล่งๆ ลานกลางแจ้งเลยนะครับผม นี่นะครับผม ถูกใจกทไหนบอกแซมก่อนนะครับ ได้เลย ใครมาก่อนเลือกไปก่อนนะครับกทสวยๆนะครับ เลขไมล์น้อยๆนะครับ ย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ปี สิบแปด สองจุดสี่ อี เกียร์ธรรมดา หก สปีด เป็นแบบสมาร์ทแคปตัวเตี้ย แบบมีแครี่บอยเสมอเก๋งเรียบร้อยนะครับผม โอเค ขออนุญาตฝากเบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม ซื้อเงินสดรวมแวตให้เรียบร้อยไม่มีเก็บแวตใดๆเพิ่มเติมนะครับผม ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้แซมหน่อยนะ โอเค คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ